ครับผมตัวนี้นะครับ Samick นะครับ สำหรับคลิปที่ขอกันมานะครับตัวนี้เดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้มันดึกแล้วที่ผมทำคลิปแล้วก็ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยทำคลิปเพราะว่า ลูกนอนนะครับลูกยังเด็กลูกเพิ่งเดือนกว่า2 เดือนเองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบาๆเป็นเบาๆแล้วกัน นะครับประมาณนี้เสียงแตกไม่เล่นนะครับ ครับนี่คือแก๊กผสมระหว่างหน้ากลาง แก๊กหน้าตัวเดียว แก๊กกลาง แก๊กกลางนะครับ แก๊กกลางกับหลัง แก๊กหลัง การทำงานสมบูรณ์ปกตินะครับ นะฮะ โอเคขอบคุณครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันดึกแล้ว